ดี
ดีดีโอ้
แตกออกหมดแล้ว
โอ้ โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผมครับอิสานบ้านนายเพชรครับ ครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมกับพาพี่น้องมาเบิ่งเขาเจ้ายกยอยกสะดุ้งเนาะครับ ไปติดตามรับชมคลิปกันได้เลยครับ
แล้วว่ามันบ่มีเพิ่นผันมีอยู่เนาะ เจ้าเว้ากับไผยายเอ้ย
มาอีกเนี่ย
อืมอีเพชรเลย
เอา มาอยู่มาบ่หลายปานใด เอา นี่กำปู <laughs> หามึงเอ้ย
มันเฟือคนบ่
เออ จักแล้วมันหมุดมามันบ่ให้เห็นละ
ดี
ดีดีโอ้ โอ้ย แตกสุด
เห็นแต่เพิ่นไปตึกปลาดอกแก้วมันแตกสวดแน่
ๆจังซี่ล่ะปลาดอกแก้วก็ได้
ตักไปน้ำเพิ่นไว้มื้อนั้นเอากระดุ้งอันนี้ละไป มันก็บ่ได้แน่แหละ
โอ้ยมันก็รอด
ก็แดงว่าโอ้ยมึงมามันก็บ่ได้มึงต้องเอาตา
นั่นเห็นบ่
โอ้ยแตกออกเบิดแล้ว
โอ้ย เสืออ่อนเนาะใครแม่นตัวใหญ่นี่แฮงสิอันนั้น
ยกบ่ขึ้นแล้วข่อยว่า
เออ
ตัวใหญ่นี่ยกบ่ขึ้นแล้ว
อืม ถึกบาทใดก็ได้ มาบ่มาบ่โอ้มาคือเก่าอู้ย
โอ้ยสะอ่อนเด้ บ่ได้กินดอกข้าวมื้อนี่ ที่ได้กินปลาดิบนี่ล่ะ
มันเข้าแล้วบ่เข้าแล้วล่ะนี่เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วโอ้ย กบโอนต้น อื้อหือ
โอ้ยกระดุ้งก็แห้งเป็นถุง
บาดละลายเติบ
โอ้ย
ฮอดแล้วฮอดแล้ว ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วโอ้ย พูดอ่ะ ไป
อืม
มีแต่ตัวงามๆเนาะปลารุ่นเอาไปลงสระพอดีพอดีเลย ยกยกเอ้ยแตกอาโลดเอ้ยบาทใดก็ได้
อืม ไม่ถึง
พออยู่เบิดมือบ่ฮอดปานใดแต่ว่ากระถึกอยู่โอ้ย
ทำไม
ลูกปลาหน้าหมอง
มันเป็นปลาอันเดียวนี่เบิดบ่
อืม
ปลาขี้ขมๆมันบ่นี่
บ่ล่ะก็ลูกไปอีไทยนี่ปลาอันนั้นนี่ผสมกันมา
เจ้าว่ามันได้ว่าซั่นบ่
อืมบ่เข้าปานใดตานี่
เรากระดุ้งถือกุ้งมาถือยายเงากระดุ้งถือกุ้งมาถือเอา
เอ้ยยังไงอื้อหือ
โอ้ยกระดุ้งก็เป็นตุ่มปลาตายไปแล้ว
ปลามันลงโอ้โห
วันนี้ยังน้อยๆนี่
เอาถังแล้วมาใส่ถังเอาน้ำใส่จังหน่อยแล้วก็มันจังสิยัง
เนี่ยโอ้ยแตกออกไปแล้ว
แตกสวดโลดวะ
ออกไปเบิดแล้ว
โอ้โห
เอามาใส่ดูเอาถังมาดู
อืม
เอาถังมาได้จักหน่อยเจ้าจังไปอ้าวผัดย่านเปียกบ้าเนี่ย
ปลาบาดนี่เอาเอาไปมาเป็นหมู่เป็นหมู่ไหมอือเจ๊กลงไหม
ยกอีหยังไหนไอ้เพชร
มันเป็นหมู่เป็นหมู่อุ้ยแตกหนีเบิด มันแตก
นั่น นั่น
แตกหนีเบิด
มันซูนสะดุ้งเด้
เสียดายเด้เนาะพี่ดาปลามันเป็นกำกำไปไหม
ยายเอ้ยเอาคันสะดุ้งมาให้ข่อยแม่
โอ้ยโอ้ทายทั้งพี่หยดบ่เห็นซ้ำกันเหรอครับวะ
ของเขามันเส้นเดียว
เออ มีแต่ลูกมีแต่ปลาอันนี้เนาะโอ้โหเจ๊กเอ้ยมีแต่ปลารุ่นนี้เนาะ
มืดฟ้ามัวดินแล้วมัน
โอ้ ยโอ้ยมีแต่ปลารุ่นนี้
แต่มันบ่ค้ามึงเอานั่นไหมเอาขวดโคกไหมบ่โคกใหญ่หันตัดครึ่งหัน
มันจังยาวบ่
มันตัดก้นมันออกแล้วล่ะ
โอ้ยกระดุ้งก็แห้งเป็นถุง
เอาทุ่มนั่นไปใส่ก่อนตัว
มันบ่ได้เจ๊กมันไหลออกเลย
ไปซื้อไปซื้อกระดุ้ง
มันบ่ค้ากระดุมไปกันเจ๊กก็ได้กิน
โอ้ยเจ๊ก
ได้ไปอีเจ๊กนะเอาดึกดึกดึกโอ้ยกระดุมกระเดียงคือขาเจ๊ก
รู้น้ำเจ้าแล้วเต้นลงเบงลงเบงแต่แต่มันมาเบิ่งเอาหยัง
เอาเต้นแล้วเต้นแล้วเต้นจักตัวโอ้ย
สองเออ
<laughs> หุ่นเอ้ยน้อยถือกอยู่ผู้อยู่กลางอันดีอันดี
ก็ได้แต่ปลานี่ก็หา
อันดีปลาเค็งยกกูดูหันแม่ป้าถือกเป็นหมู่เป็นหมู่ว่ะมื้อเช้านี่อื้อหือ
คนโคกก้นโจ้นที่เป็นโลกไปเลยเนาะ
เดี๋ยวมันก็มาถือกอีก
ลุงเฮาบ่ตีมันบ่มีหยังแหล้วนี่
อันดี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 
แม่นบ่เออคือกันกระดุ้งของบ่คือกัน
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
คือบ่ตีนล่ะนั่น
โอ
ตายแล้วบ่
้
มากูก็เอากุ้งน้องคนเดียวแต่ที่มือว่านว่าหั่นไม่ได้ว่า
เราหยุดถ้าขายกุ้งเต้นดู
เออนั่นแหละรถรถตลาดอันนั้น คือแม่ห้าม
เอาสามตัว
เอาบ่มีจัก
เศร้าถึกแล้วบ่เศร้าถึกแล้วบ่
น่ะยกขึ้นไปได้แล้วก็มีมาเก่งว่าว่ารักอีหยังเนาะ ผ้าป่าอีหยังว่า
บาทละสี่ห้าตัว
ไหวแล้วละบาทเดียว เดี๋ยว ผู้วางบาท คุณระบอดไฟมาแล้วทำแล้ว โอ้ โอ้ยไปนะก็ว่าบาทเจ้าบ่ได้เอาไปเอามาท่านบาทที่นี่เนาะก็สิแล้วเนาะ โอ้ยพวกหอยยายเกิงเอ้ย
จากเขาทางมาจูนผ่า
ดีคันดี
ว่า บ่ได้คิดพวกน้อยตัวมึงดีอยู่นี่
พกอยู่พกอยู่
โอ้ยเห็นเต้นสะเดือนแล้วมันสะเดือนแล้วน้อยเนาะ เห็นมันสองเส้นทองเห็นมันออกแล้วมันสะเดือนที่ได้
ปีนี้แหละคนที่ห้ามเต่า จังเบิ่งเป็นไง
ประจำเป็นแล้ว ก็จะเป็นครับ ของเราเห็นมีแต่เขากาเขาใหญ่เขาเห็นบ่มี เสียเบิด
ปานนั้นปานจ้อยเบี้ยวเฮ็ดหน้าบักฮอดได้พี่ อัน
เสียไงล่ะที่อยากเข้าฝาก
โอ้ยโอ้ยกะยามันเบามันเฟอเพอเพอให้เป็นโรค
ยกมาพร้อมกันเว้ยไทยนี่
เอาจักผู้ใดมัน อยู่อีหน่อยมันเห็นอยู่
ห้าตัว
อ่าตัวถ้าเขาบ่เห็นไม่หาย ยากคู่น้อยหลายก็ได้ เขาพร้อมเขาบอก
นั่นนั่นของเอ้ยน้อยขาวจากภาคอะพุ่นโอ
ของยายตุ้ยก็คน
้ยพุ่นอะ
ได้ตุ้ยกันมีแต่ติดอยู่หั่นแหล้วหั่น
โอ้ผลฟัน
ของเฮาด้วยกัน กายเฮาเบิดละบ่
โอ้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 ยโอ้ย โอ้ย
เจ้าให้กลัวนี่
มี มีแต่ป่ารุ่นนี้เนาะป่ารุ่นกำลัง มันกำลังใหญ่
ปลาปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกปลาตะมน ปลาน้ำมอง
ว่าที่จะกรีดยางช่วยหัวหน้าบ่บกต้องไข่ได้
เอา เอาช่วยยายเกิงเอา
เอาดูแลมันก็บ่ไหว
อันนี้อันนี้อันนี้ยายเกิงหกบาท
เอ้ยเอ้ยเอ้
มันบ่โห
ย
นี่
ของอีแม่กับเปื่อยคือขี้มูกนี่ <laughs> บอกคอยเอามาคอยเลยบ่เอามาหั่นล่ะ <laughs> คนที่ไปถ่ายวิดีโอซื้อดอกว่า
มกใบตอง
มกปิ้งมกปิ้งเอาให้หอมดี
อันจากหอมหัน
เขาเงินหมกออกมา ใช่แต่ใช่ ไปแน่หน้าแห้ง
ยกโลด
มันเห็นเนาะ
ดีดีเอ้ย
ๆจ้า
มาอีกแล้ว มาแล้วมาแล้ว
แม่ยายตุ้ยบ่ทันได้เข้าบ่ของข่อยแหม่
โอ้ยทางคุณก็ได้ครับ
มันคือเพื่อมันลงก่อนแล้วย่านข่อยแม่ฉีดยาก็ยังเสี่ยงอยู่คือเก่าเนาะ
ถ้าเฮาฉีดยาแล้วบ่ลงปอด
ลงคือเก่าแม่ที่หน้าข่อยยังฉีดอัน
อีอยู่แห่งที่ซีโนฟาร์มสองเข็ม
อันนี้ก็ที่โนฟาร์มของกันยายตุ้ยลงปอดผู้อื่นบ่ลง
อีอิวซีโนฟาร์มสองเข็มไอ้ซึ่งนั่นแหละแห่งจำเป็นต้องฉีดเพราะว่าเขาไปได้ได้ไปเฮ็ดงานอนาคตเขา
เออเต้น
สองสามตัว
เออหันจีจะไหนมาฉีดบ้านจังสิได้เบิ่งแล้วถ้ามันไผอยู่พุ่นไผเจ้าไปหาหมอ
กุ้งตัวหันแม่เจ้าคือบ่เอา
พักแล้วบ่เห็น
เอาแล้วเอาแล้ว <laughs>
เอ้ยอ้าละหาเมยอ้าอยู่แล้ว ปากขี้บอน
มันใกล้ก็เฮาไปซื้ออาหารมันก็ล่อนมันก็ล่อนอยู่
ไม่หยัง
อีใกล้ได้สี่จักรยาน
สิ้นเดือนนี้ล่ะ
เคยไปพุ่นเนาะ
สิ้นเดือนนี้ล่ะ
โอ้ไปอยู่จังซั่นมันก็ต้องได้เฮ็ด
ว่า
นั่นเดียนอันนี้
ตัวมันก็เป็นหมู่หั่นฝนตกมาแล้วมันสิได้ไปบ่ฝนตกมาแล้วมันสิได้ไป
ข้อยก็สงสัยอยู่มื้อนี้ ไปพรเจริญอยู่ลอยไปจักหน่อย เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อเดี๋ยวสิโทรทาง Messenger มาหา
คนไปน้องแม่ก็อีมิก
อืม
กี่บ่ค่อยไปเออโอ้ยมีนั่นบ่
อีมิกหมดนั่นแน่
เครียดแล้วเครียดแล้วเพิ่นยังว่าเดี๋ยวมื้อวาน
ได้บาทละโตสองโตครับ
บ่ได้เลยล่ะยาย
โอ้ผู้ทั้งพุ่น ปลาขาวน้อย
เดี๋ยวว่าหมู่ได้
ปลาขาวงาม
แต่มันมาเบิ่งเอาหยัง
เอาเต้นแล้วเต้นแล้ว เต้นจักตัว โอ้ย
สองเออ
<laughs> หุ่นเอ้ยน้อยถือกอยู่ผู้อยู่กลาง
มันเศร้
อุ้ย มีแต่ลูกปลา
เออ
เอาไปปล่อยสระมึงเด้เนาะ
ข้อยก็ว่าสิเอาประตูไปปล่อยสาแล้วบ่แม่นตายพุ่นละบ่
อื้อหือ บ่บ่
บอกเล่าอันเอาแนวมาใส่
บ่
เอาถังเอา
แล้วก็สิบอกมาบ่
เจ๊กเอ้ยมันมันเพื่อสิขึ้นฮอดบ้านมันตายเบิดก่อนละ
ข้อยว่า
บอกให้เราเอาถังมาใส่ไป
เบิ่งเอาครับพี่น้องครับปลา อื้อหือ
คนลงเม็ดอีก
เอาไว้ในกระตามค่ะ ยังใสกิ้งกังกิ้งกัง อืมแต่ปลารุ่นนี้
ยายเอ้ยเชื่อกัน โอ้ยอีน้อยๆหันเขาได้มาแล้วนั่นเนาะ
หมายหนองจอกเกี้ยครับพี่น้องครับ
อีปีกว่าหัน
ฝนตก
ปีสิบเอ็ดเดือน
เมื่อวานนี่เบิดมือ มื้อนี้กับปลา
อืม
ยกสะดุ้ง
ปีสิบเอ็ดเดือนหรือปี ปี
สิบเอ็ดเดือน
ปีสิบเอ็ดเดือน ปีสิบเอ็ดเดือน
แล้วค่ะบ้าดีใจ
อันนี้เอาคอยที่เปรียบเทียบอันนี้อีชมพู่แม่อีชมพู่กับแม่อีอันนี้ใจกันหลายบ่มูเจ้าว่าความเสียใจ
ได้
ครับพี่น้องครับ อิสานบ้านนายเพชรครับ ผมก็ขอฝากพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เนาะครับ ครับมื้อนี้ครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ